เอาละฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ ปาร์เกอร์ สล็อตออนไลน์นะครับ และเราก็อยู่กันในหน้าเล่นของ Fantasy แปดสิบแปด อีกเช่นเคยนะครับผม Fantasy แปดสิบแปด กันเลยทีเดียว โอเคครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมาเล่นตามเปอร์เซ็นต์แตกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่านะฮะผมจะลองเล่นเปอร์เซ็นต์แตกที่เป็นแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ จะแตกเหมือน เอ่อที่เป็นอัตราชนะแบบ เก้าสิบแปด เก้าสิบหก อย่างนี้หรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เอ่อเอาเป็น เอ่อ Jack Frost Winter แล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมได้เลยครับผม let's go นะฮะเดี๋ยวเรารอโหลดกันสักครู่เดียวนะครับผม มา สำหรับเกมนี้นะฮะ เปอร์เซ็นต์อัตราการชนะเนี่ยมันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง ซื้อ future กันนะครับ ไม่รู้ว่า ซื้อได้หรือเปล่านะครับ bet สูงๆไม่น่าจะซื้อได้นะครับ เออ เดี๋ยวเรามาซื้อ bet ละ สามสิบ บาทแล้วกันนะครับผม สามสิบ บาทเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมลองปรับเป็น ห้าสิบ ดูไม่ได้ เออว่ะห้าสิบไม่ได้นะครับ หนึ่งร้อยไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวต้องลอง สามสิบ ดูนะครับ เดี๋ยวเราซื้อ bet สามสิบ ไปเลยแล้วกัน ไป สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม มา เข้า scatter สามตัวและสี่ตัว สี่ตัวนะฮะ ได้ไป สิบสอง หมุนนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ไป ดูนะครับว่ามันจะเข้ากันในเปิดแรกเลยหรือเปล่านะครับ bet สามสิบ บาทในการซื้อ free spin นะครับผม ดอกแรกไปเงียบ สองเงียบ อ่า สามเงียบนะครับผม เราเข้ามาประมาณเอ่อหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับ โอเคมาแล้วนะ มาหมุนที่เจ็ด โอเคสวย บวก คูณไปหนึ่ง วายมา โอเคบวก free spin ไปหนึ่ง นะครับผมต่อเลย ตอนนี้ได้ไปสี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ เราซื้อไป สองพัน นะ หลุดไหมเนี่ย โอเคไหลไป ไหลไปยาวๆ มาไหม ไม่มาว่ะ ดอกแรกเกลือปะเนี่ย นะครับ ดอกแรกเกลือเปล่า ไปเรื่อยๆไป นะครับ ไปเรื่อยๆ เหลือสองหมุนแล้วนะ ยังไม่ได้อะไรเลยนะ โอเคมา ต่อไหม สวยได้คูณไปอีกหนึ่ง ได้หมุนเพิ่มอีกหนึ่ง นะครับผม ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ได้เป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้ว ผมว่าไม่น่าจะหลุดว่ะ อีกหมุนเดียวสุดท้าย เข้าเปล่า เรียบร้อยนะฮะ ดอกแรกเกลือไปก่อนไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมไปหมุนเลยดีกว่า นะ ผมว่าผมหมุนดีกว่า เออ จัดไปเลยเบ็ดสองพัน หรือ พันก่อนดีกว่า โอเค ไป โอ้ยาว โอเค สามพันเนี่ยเห็นไหม หมุนธรรมดายังเข้ากว่า โอเค มา สวยนะฮะ ตอนนี้ คูณสามไป คูณสี่ โอ้นกฮูกตัวแพงด้วย ไหลไปเรื่อยๆเพื่อน สวย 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 เยสเค ไปเรื่อยๆครับ คูณเรียบร้อย คูณสิบ ยอดหมื่นกว่า ไหลไป หมุนธรรมดายังเข้ากว่านะครับผม หมุนธรรมดายังเข้ากว่านะ เออ จัดไปยอดเงินไหลไปเรื่อยๆ เท่าไหร่วะ อยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห super mega แสนปะเนี่ย แสนถึงปะเนี่ย แสนถึงปะเนี่ย แสนสอง เรียบร้อย นะครับผม หมุนธรรมดาไปละหนึ่งพันนะฮะ ได้นกฮูกด้วยดูดิ แสนสองอ่ะ โอ้ คุ้มละ สบายว่ะ สบายหรือ ยอดแสนสองนะครับผม ไอ้นี่คือเราหมุนธรรมดานะ เราหมุนธรรมดานะ แต่พอเราซื้อ future เนี่ย future มันซื้อได้น้อย หมุนธรรมดา bet ละหนึ่งพันเนี่ยเข้าเลย นะครับผม ซึ่งอัตราการชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ แปดสิบ แปดสิบ เนี่ยเราเรายังซื้อได้อยู่นะ เออ ลองดูนะครับผม ลองดู ลองดู เกมไหนที่อยู่ในเกณฑ์ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมคิดว่ามันซื้อได้นะ ผมว่า โอเค มันโอเคเลยอ่ะ มันโอเคเลยอ่ะ โอเคครับผม ก็สำหรับใครนะฮะที่สนใจนะครับ ก็ผมเข้ามาได้นะฮะ กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ดีว่ะ